สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ A Black Magic Thailand ก็จะพาท่านมาชมเกี่ยวกับรักยมนะครับ อันนี้รักยม อันนี้จะเป็นสายรักยมนะครับ มี มีเป็นไม้ตายพายนะครับ ไม้ ไม้มะยมนะครับ ตายพายนะหันกิ่งไปไปทางทางทิศตะวันออกนะครับ ตายพาย พระเกจิอาจารย์นิยมมาทำและแกะสลักมาเป็นรักยมนะฮะเป็นกุมารสองตัวนะครับ รักยมที่มีชื่อของประเทศไทยก็จะเป็นของหลวงพ่อเดิมนะครับ สายหลวงพ่อเดิมกับหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะฮะอันนี้ก็ของผมจะเป็นของหลวงพ่อเอิบนะครับ อันนี้วัดซุ้มกระต่ายนะครับ อันนี้หนึ่งขวด แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นของอาจารย์เม้งขุนแผนนะครับ อันนี้ก็ได้มา หลายๆอาจารย์นะครับ อันนี้อ่ายัง ขวดนี้ จำที่มาที่ไปไม่ได้นะครับ อันนี้จะเป็นรักยมนะครับ แรงมากเลยนะครับ จะเป็นขออธิษฐานจิตขอได้นะครับ เวลากินอาหารกินอะไรก็เรียก รักยมมาทานข้าวมาทานอะไร ทุกวันพระเราก็จะจะ ชวน ทำบุญทำบุญอะไรได้นะครับ ถวาย สังฆทานหรือกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลหรือถวายโลงศพนะครับ จะมีโชคลาภมากเลยนะครับ บุคคลได้บูชารักยมไปนี่ก็จะโชคดีนะครับ เป็นความเชื่อของคนสมัยก่อนนะฮะรักยมช่วยเฝ้าบ้านได้ด้วยนะครับ ท่านผู้ชม เอ่อท่านถ้าบ้านไหนมีขโมยขึ้นหรือว่าเอารักยมไว้ก็จะไม่มีนะครับ เด็กๆเด็กๆคนลูกเล็กเด็กแดงก็ควรระวังไว้นะฮะบ้านไหนเลี้ยงรักยมก็ก็ห่างไกลนิดนึงนะฮะต้องบอกรักยมนิดนึงว่าจะมีน้องมีอะไรให้เล่นกับน้องนะฮะเดี๋ยวมัน เดี๋ยวรักยมก็จะแกล้งกับลูกน้อยของคุณนะครับ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ อันนี้เป็นข้อที่ขัดแย้งกัน อันนี้รักยม อันนี้เป็นเป็นที่กระผมได้มานานแล้วนะครับ อันนี้ก็เลี้ยงอยู่ในน้ำจันทร์นะครับ รักยม เดี๋ยวจะให้โค้ชกล้องดู ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นรักยมนะฮะ อันนี้โหจำที่มาที่ไปไม่ได้ อันนี้จะเป็นของเก่ามากเลยนะครับ เลี้ยงประมาณหลายปีแล้วฮะ เมื่อก่อน สมัยก่อนอ่ารู้สึกว่าจะไม่ค่อยอ้วนเท่าไหร่ ตอนนี้กินน้ำจันทร์แล้วอ้วนขึ้นนะฮะ รักยมก็จะมาเข้าฝันแล้วบอกหวยบอกอะไรถูกหลายงวดแล้วนะครับ นี่รักยม นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ส่องดูเรื่อยๆ ครับ อันนี้รักยมอาจจะเป็นของหลวงพ่อเอิบ วัดซุ้มกระต่ายสายหลวงพ่อเดิมนะครับ เป็นหลานหลวงพ่อเดิมสายหลวงพ่อพินะนะครับ อันนี้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น รู้สึกจะเป็นของสาย หลวงพ่อจงวัดนั่นต่างนอกนะฮะจำที่มาที่ไปไม่ได้นะครับ อันนี้ อันนี้ก็ก็สั่งได้นะครับ บูชาได้ขอได้อธิษฐานจิตนะฮะ เวลาเรียกกินข้าวก็เรียกกินได้เลยนะครับ จะจะจะ บูชาง่ายๆนะครับ ก็อยู่ในขวดน้ำมันจันทร์ถ้าน้ำมันจันทร์แห้งก็ท่านผู้ชมก็เติมได้นะครับ อธิษฐานจิตเรียกกินข้าว ไปไหนไปด้วยก็ให้ช่วยเรื่องหลายๆโรคนะครับ ขอบคุณครับ